สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าเราจะใส่ kext เข้ากับตัว Wi-Fi กับ Bluetooth ที่ผมเอามาเปลี่ยนจาก Onboard ของ Asus Motherboard เนี่ยนะฮะทำยังไงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะครับ คือเราเริ่มต้นจากรูปนี้ก่อน อันนี้คือรูปของ เอ่อ Asus รุ่น TUF นะครับ Gaming เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งมี Wi-Fi on board มาด้วยก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราใช้กับ Hackintosh ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชิปของ Intel นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือผมก็ต้องถอดออกเลยนะฮะ ทั้งทั้งยวงเลยในส่วนของตัวชิป Wi-Fi Bluetooth ของที่ติดมากับเมนบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเอ่ออันนี้คือคือชิปที่เขาบอกว่าเป็นของ Intel นะฮะที่ที่ใช้ไม่ได้ที่ผมดึงออกมาจากตัวของเอ่อเมนบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมได้ไปซื้อชิปมาใหม่นะฮะซึ่งสามารถมาเปลี่ยนแทนชิปตัวที่อยู่ในในในเคสอันนี้ของที่มากับเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งดูชัดๆหน่อยนะครับ เป็นชิปของ Broadcom รุ่น บี ซี เอ็ม เก้าสี่สามห้าสอง แซด นี่ตัวนี้นี่ตอนแรกผมก็นึกว่าพอใส่ปุ๊บมันจะใช้ได้เลยแบบว่าเป็น native นะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันต้องมีวิธีการนิดหนึ่งนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวชิปที่ซื้อมาใหม่กับตัวที่ถอดออกมาจากเมนบอร์ดนี่เป็นลักษณะเดียวกันนะฮะ อันนี้ถอดของเก่าออกเรียบร้อยแล้วเอาตัวที่ซื้อมาใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือตัว บี ซี เอ็ม เก้าสี่สามห้าสอง แซด นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาสติกเกอร์ที่มากับไอตัวชิปตัวใหม่เปลี่ยนกลับเข้าไปนะฮะ ซึ่ง <coughs> อันนี้คือสติกเกอร์ตัวเก่านะฮะ อันนี้พอผมก็ดึงออกเสร็จแล้วเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็เอาสติกเกอร์ของไอ้ Broadcom นี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่ต้องการที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือซื้อ <coughs> พี ซี ไอ card ของ Fenvi มาใช้ ผมเคยใช้ของตัวนี้นะฮะ เอฟ วี ขีด เอช บี หนึ่งพันสองร้อย ก็ใช้ได้ดีนะฮะ ทั้ง Bluetooth ทั้ง Wi-Fi ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้มีสองเสาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค เรื่องฮาร์ดแวร์ตรงนี้เราได้มาละ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนี่นะครับ คือผมจดไว้ในโน้ตนะฮะ ก็จะดูว่าโอเคติดตั้ง โอเค using B C M แปดสี่สามห้าสอง Z with OpenCore เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะขั้นตอนนะครับ เเราจะต้องดาวน์โหลด kext มาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ คือคือตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้ ซึ่งผมได้ข้อมูลมาจากที่นี่นะครับ using B C M แปดสี่สามห้าสอง C กับ OpenCore นะครับ ผมก็ทำตามตรงนี้ที่เขาบอกทุกอย่างนะฮะ ผมก็ <coughs> อาศัยว่าโอเคเรา copy เก็บเข้ามาในโน้ตของเรานะครับ เรา มันมันก็ไม่ยากนะฮะ เริ่มต้นก็คือเราดาวน์โหลดมา สอง ที่คือตัวนี้ตัวหนึ่ง Airport B R C M Fix Up นะครับ พอกดไปปั๊บมันก็จะมาที่นี่ เราก็ดาวน์โหลดในส่วนที่เป็น release zip file นะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในดาวน์โหลดโฟลเดอร์ อันที่ สอง ก็คือตัวนี้ B R C M patch RAM ซึ่งมันจะมีสาม kext ที่เราต้องการตรงนี้นะครับ แต่มันมันมีมากกว่านั้น โอเคแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ โอเค ดาวน์โหลด B R C M patch RAM สอง ห้าจุดสาม release zip นะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จ <coughs> คราวนี้เราก็มาที่ดาวน์โหลด โอเค เราเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนนะครับ <coughs> kext ที่เราต้องการก็คือ Airport B R C M Fix Up kext นะฮะ ก็คือตัวนี้ เราก็ลากออกมาไว้ตรงใน desktop ก่อนก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วอันต่อไปก็คือตัวนี้เราต้องการ B R C M Bluetooth Injector kext ก็คือตัวนี้ สองละ B R C M Firmware Data kext ก็คือตัวนี้ สาม ละ อีกตัวหนึ่งก็คือ B R C M Patch RAM สาม kext ก็คือตัวนี้นะฮะ เราใช้ สี่ ตัวนี้แค่นั้นที่เหลือเราไม่ใช้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไป อันนี้คือเราจะเอาไปใส่ในไอ้ config dot plist ของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับมาที่ Hackintosh ทู ที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ เริ่มต้นเราจะไปโหลด E F I ก่อนจากตัว boot ของเรานะครับ อันนี้ผม boot ก็คือตัวตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวหาก่อน <laughs> โอเค Patriot Blaze นะฮะ อันนี้คือตัว boot ของผม ก็ mount E F I open ครับ ก็ไปเลือกที่ O C นะครับ เสร็จแล้วเราไปใช้ command property propertree command นะครับ เพื่อที่จะไป open config dot plist โอเค ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ของ O C นะครับ OpenCore โอเค เสร็จแล้ว <coughs> เราก็อันนี้เราลากมาไว้ตรงนี้กัน ในโฟลเดอร์ kext under E F I เนี่ยนะครับ ก็คือตัว E F I O C แล้วก็ไปที่ kext นะฮะจำได้ไหมที่เราใช้ kext แค่ ห้า ตัวในการทำ boot E F I ของคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเพิ่ม สี่ไอ้ kext ตรงนี้นะครับ <coughs> เราก็เลือกทั้ง สี่ อัน แล้วก็ลากเข้ามาเลยนะครับ ในโฟลเดอร์ kext ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ใน property ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะไปที่ไฟล์แล้วก็ O C snapshot นะฮะ ตอนแรกเนี่ย เอ่อ kext เนี่ยมันจะอยู่ใน section ของ kernel นะครับ ตอนแรกมันจะมีแค่ ห้า ตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือทั้งหมดรวมเป็น ห้า ตัวนะฮะ พอเราไปเลือก O C snapshot ปั๊บเนี่ย มันก็จะใส่ไอ้ที่ สี่ ตัวที่เราเพิ่งเริ่มเข้าไปเอ่อที่ใส่เข้าไปให้ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเราก็เลือก choose นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย kernel เราเนี่ยมีมากกว่า ห้า อันละ เป็น เก้า อันนะฮะ เริ่มจาก ศูนย์มันถึง แปด ก็คือ เก้า ตัว เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการที่ add kext เข้าไปในของ config dot plist นะนะฮะ เสร็จแล้วเราอย่าลืม save กลับเข้าไปด้วยนะครับ save โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอันจบ เราก็ต้อง reboot พอ reboot เสร็จปั๊บคราวนี้เนี่ย <coughs> เครื่องจะเห็นทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เห็น Network ไม่มี Wi-Fi นะฮะ เลือกไม่ได้ เสร็จแล้ว Bluetooth ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค เดี๋ยวผมขอ reboot รอบหนึ่งก่อนนะครับ โอเค หลังจาก Reboot แล้วเนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าโอเค มีทั้งสัญญาณ Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi ขึ้นมาตรงข้างบนนี้นะครับ โอเค เข้าไปดู Network Wi-Fi Connected ติดเรียบร้อยสำหรับ Wi-Fi ที่บ้านผมนะครับ <coughs> ในส่วนของ Bluetooth นะฮะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิด trackpad ก่อน ให้มันหา นะฮะ โอเค trackpad connect โอเค เรียบร้อย อตอนนี้ผมใช้ trackpad นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการที่ผมใส่ kext เข้าไปสำหรับตัว Bluetooth Wi-Fi ของอที่เพิ่มเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มันก็เป็นการใช้วิธีการเดียวกันสำหรับ จะใส่ kext อะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันจะใช้ร่วมกับฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ใช้วิธีการเดียวกันได้เลยนะครับ คือโยนเข้าไปใน kext folder under over open core แล้วก็ใช้ command ของ proper tree เนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว snapshot เข้าไป แล้วก็ save แค่นั้นเองครับ จบครับ ขอบคุณครับ